เฮ้ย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 วิ่ง What the เอาล่ะ วันที่2ของการเปิดร้าน ลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วก็เลิกขี้เกียจได้ไรน้อง ไปทำงาน หาเงินอัปเกรดร้าน เดี๋ยวกดลิฟต์ก่อน สวัสดีครับ part ที่2ฮะResident Evil 4 เดี๋ยวเป็นวันถัดไปนะทุกคน เดี๋ยวต้องเล่นให้จบ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เดี๋ยว Hitman VR จะมาเว้ยเชี่ยผมโคตรอยากเล่นน่ะ Hitman VR Hitman VR <coughs> มาวันที่ 20 นะครับ ก็จะเล่นควบคู่กันไปกับ Resident Evil 4 แต่ว่าก็นั่นแหละ ลงคู่กันอ้าวมันก็ลงไปชั้นหนึ่งดิ รออะไร ไป let's go boy เฮ้อเช้านี้อากาศช่างสดใส สวัสดีน้องเหมียวเจอกันอีกแล้ว ร้านเราอยู่ไหนนะ วิ่งไปทางซ้าย แล้วขวาใช่ป่ะเอ้ยสวัสดีพี่เตเลทับบี้ พี่ดอมมึงยังอยู่อีกเหรอเนี่ย เหลือเชื่อทำไมเมาส์ผมมันเร็วอย่างวะแป๊บนึงนะทุกคน รู้สึกว่าเมาส์มันเร็วเร็ว ไม่ได้ save หรือว่าอะไรวะ ความไวเมาส์ประมาณนี้ โอเค สวัสดีน้องเหมียวทำอะไรจ๊ะ เปิดร้านแล้ว วันนี้สกปรกหรือเปล่า ไม่สกปรกเว้ย เอาละ เอาไฟขึ้น มีในคอมเมนต์บอกว่า คือที่ไฟมันตกอ่ะ เพราะว่ามันมีคนมาแอบแบบว่าตัดไฟร้านเราเว้ย แล้วต้องจ้างไอ้หมอเนี่ยนะครับเดี๋ยวขออ่านหน่อยสิ ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเมืองนี้ที่เราอ่านค้างไว้เมื่อวานนะครับ นายเป็นเจ้าของร้านเน็ตใหม่ใช่ไหม ก็คือไอ้พวกที่เปิดร้านเน็ตมาก่อนเนี่ยมันจะมาแกล้งเรานะครับ ถ้าเกิดว่าจ่ายมา100เนี่ยเขาจะดูแลให้ป้องกันเรื่องตัดไฟให้ ถ้าเกิดว่านายอยากจะสร้างเหมืองบิตคอยในเมืองนี้ก็ต้องจ่ายไอ้นี่ก่อน จ่ายค่า license ก่อน แบบเขาเรียกว่าอะไรอะค่าลิขสิทธิ์นะครับ อย่างนั้นเองเหรออาเจจ่าย100แต่กูไม่มีตังค์อะ <laughs> อ่ะนะ เดี๋ยวขอแบบว่าเก็บตังค์ก่อนนะ โอเคปะ เอาละ เปิดร้านกันดีกว่า น้องๆ หนูๆ พี่พร้อมละ พี่จะรวยละ เปิดร้านเกมละ แล้วขุดบิตคอยไปด้วย เปิดร้านเว้ย ตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่ไป3จนจัด จนจัดจัด มีคนบอกว่าถ้าเกิดว่าถังดับเพลิงหมดเนี่ยนะ สามารถไปซื้อที่ร้านมือสองได้นะฮะ
ว้าว
โอเค เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน เล่นเน็ตไหมครับ เล่นเน็ตไหมฮะ เฮ้ย นี่มันชุดอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มันมาจากเรื่องนี้นี่หว่า เอ๊ะชื่อเรื่องอะไรวะ โกโกวาใช่ป่ะ เนี่ยชัดเลยแต่มึงไปสิเฮ้ย โอ้โห มึงติดระเบิดตรงนี้ด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่อัฟกานิสถานนะครับ ว่าทำไมบ้านเมืองมันดูแบบเหมือนบ้านป่าเมืองเถื่อนอะไม่มีคนเข้ามาเล่นเลย อ้าว เฮ้ย มาแล้ววะ ว่าไงเพื่อน วันนี้เล่นเกมอะไรดี เฮ้ย เดี๋ยวต้องไปอันนี้ก่อน กดยืนยันเครื่องก่อน request มา approve yeah มาดูซิเขาเล่นอะไร ลูกค้าเราเขาเล่นอะไรอะ Minecraft ว่ะ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าร้านเรามันมีแต่ Minecraft ตอนเนี้ยยังไม่มีตังค์ซื้อเกมอื่น เล่นไปก่อนนะพี่ชายเอาสบาย เอ้าเล่นเสร็จแล้วเหรอ ไวจังอะ อ่ะ ขอบคุณมากอุ้ย60 บาทเลยว่ะ อ่ะยืนรอลูกค้าต่อ เฮ้ยลูกค้ามาแล้วเว้ย สวยเด็กเนี่ย approve ก่อน yeah คนที่ดู YouTube อ่ะเคยดูช่อง xcrosz ป่ะครับอย่าลืมเปิดช่อง xcrosz ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยเอ้า มึงเล่นเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ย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 มึงไม่จ่ายตังค์มึงไม่จ่ายตังค์มึงไม่จ่ายตังค์เหรอ มึงไม่จ่ายตังค์เหรอมึงโดนกูมึงโดนกู มึงเอาไง ไม่จ่ายตังค์เหรอไม่จ่ายตังค์เหรอมีงี้ด้วยเหรอวะ เหี้ยบิดค่าเน็ตกูเหี้ยโคตรแสบเอาแต่ถ้าเราจัดการมาได้ก็จะได้11 ดอลมาไอ้นี่ร้ายนะเนี่ย สวัสดีครับคนสวย สวัสดีครับคนสวยทำเสียงวัยรุ่น boxing ก่อน เล่นเน็ตไหมจ๊ะ ร้านพี่อะพัดลมเย็นนะจ๊ะเล่นด้วยกันไหมคะ เมินอีกกูโดนสาวเมินอีกเฮ้ยมาแล้วลูกค้า จัดไป1 ชั่วโมงเช่นนี้เราต้องมาคอยนั่งดูไหมว่าแบบมันบิดหรือไม่บิดอะต้องมาคอยนั่งดูตลอดเฮ้ยพี่สาวโอ้เป็นผู้หญิงก็ดูเว็บแบบนี้ได้เหรอดูซอนบัฟอีกแล้วนะผมขอดูด้วยได้ปะชอบแบบไหนล่ะครับ ชอบแบบนี้เหรอสายเมะอีกแล้วนะเราอะเฮ้ยเดี๋ยวผม ย้ายเก้าอี้ตรงนี้มาก่อนเพราะเดี๋ยวจะทำโต๊ะ2เอ้ยเดี๋ยว จะทำโต๊ะ2ฮะ มีเก้าอี้แล้วเฮ้ยอะไรอะไฟตัด เชี่ยมันตัดไฟกูอีกแล้วว่ะ ผมโดนตัดไฟอีกแล้วว่ะแล้วลูกค้าเล่นแป๊บเดียว เชื่อต้องมานั่งเปิดคอมอีกต้องจ่ายให้หมอนั่น100อ่ะ ให้มันคอยแบบว่าคอยควบคุมดูแลให้นะครับเหมือนเป็นค่าตงปะเชื่อต้องมานั่งบูตคอมใหม่ อ่ะ30 นาที เล่นไป Minecraft อีกแล้วอู้แม่สาวคนสวยเล่น Minecraft เหรอจ๊ะเห็นไหม Minecraft เล่นกันทุกเพศทุกวัยจริงๆเกมอมตะ ผมสั่งของก่อนฮะเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ ไวยังอ่ะ ขอบคุณครับได้11 บาทโอเค เดี๋ยวนะผมจะซื้อเดี๋ยวต้องไปตรงนี้ก่อนไปที่อเมเซอร์กัน แม่งทำเลียนแบบอเมซอนเนี่ย ผมจะดูคอมเจ๋งๆสักเครื่องนึงตอนนี้ผมมีเงินเท่าไหร่อ่ะ191เชื่อกูจะซื้อคอมอะไรได้วะ191เนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวนะเก็บอีกนิดนึงซื้อแบบอันดีๆไปเลยดีปะเพราะว่าถ้าซื้อตอนนี้แม่งแบบไม่ค่อยดีอ่ะเดี๋ยวเราจะได้คอมกากๆเดี๋ยวไฟลุกอีกโอ้แต่กว่าจะได้เงินนี่ยากนะสวัสดีครับลุงวันนี้เล่นไรเฮ้ยเดี๋ยวเราจ่ายหมอนี่ก่อน100จ่ายไปเถอะให้มันคอยดูแล drop by me time to time we seem get along อ๋อโอเค สามารถไปซื้อบิตคอยมึงก็โฆษณาบิตคอยไม่หยุดเลยนะเออเดี๋ยวกูขุดแน่บิตคอยอ่ะไม่ต้องห่วงหรอกไม่ต้องห่วงโอเคป่ะ แต่มึงช่วยดูแลร้านกูให้มันดีๆ ขอแค่นี้แหละขอร้องแม่งตัดไฟกูอีกจ่ายค่าคุ้มครองให้เรียบร้อยแต่ ดูมันไม่เหมือนคนขายเครื่องขุดบิตคอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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  อะไรเฮ้ย เฮ้ย ย่องมาไม่รู้เลยมั้งเฮ้ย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 ไอ้นี่บิดเงินกูมึงบิดเงินกู มึงบิดเงินกูเหรอ ตำรวจบิดเงินผมคุณตำรวจไม่คิดจะช่วยกูหน่อยเหรอเชยนี่กูอยู่โอ้โห กูทำงานสุจริตนั่นเนี่ย บิดเงินกูลุงไอ้เชี่ยกูโดนอีกทีตายเนี่ย เอ้ยแม่ง เงินกูก็ไม่ได้ ลุง เชยแล้วเงินกูก็ไม่ได้โดนแม่งต่อยกลับทำไมมันหวดได้ช้าจังวะหงุดหงิดว่ะแม่งบิดเงินกู โอ้ยต้องจ้างกาดแล้วมั้งเนี่ยมันตีช้ากว่ามันจะตีได้ทีนึงคือถ้าเกิดว่ารู้ว่ามันบิดเงินก็คือต้องเอาแบบไม้เบสบอลหวดเลยอ่ะไม่ต้องมาเสียเวลาต่อยอ่ะไม่งั้นแม่งไม่ได้ทันได้แดกมันทำไมโลกเรามันช่างโหดร้ายอย่างนี้วะเอออ่ะ พี่ชายจะได้เย็นๆวิขยะมาแล้วเก็บขยะกัน โอ้โหรอยเท้าเต็มไปหมด อย่าสูบบุหรี่ในร้านนะครับเอ้ยโทษทีนะพี่ชายเออเอาขาขึ้นหน่อยเอาขาขึ้นหน่อยขอทำความสะอาดหน่อยเฮ้บ โอเค วางไว้ตรงนี้พี่สาวเล่นไหมจ๊ะ ร้านเน็ตไหมครับ เฮ้ย พี่ชายสนุกไหมครับ อุ้ยคนนี้ตั้ง70 ดอลเออกูขอเจอคนแบบนี้มั่งได้ปะเจอแต่ละคนนี่แม่งแบบเฮ้ยว่าแต่มันขายของยังไงวะ อุณหภูมิเท่าไหร่เช็คก่อนเฮ้ยวันนี้อากาศเย็น15องศาสวยสวยสวยมันขายของทิ้งยังไงวะ บิวโทรค่อยว่ากันทุกคนครับมันขายของทิ้งยังไงช่วยบอกผมด้วยครับสอนผมเล่นหน่อยนี่สเปรย์อะไรวะเนี่ยอ๋อสเปรย์ดับกลิ่นเนาะอ๋อแล้วก็มีบอกด้วยว่ากลิ่นมันหอมไม่หอมนะฮะ ใช้สเปรย์ดับกลิ่นกัน ต้องมาคอยดูอีกว่าร้านเหม็นไม่เหม็นนะเนี่ยประมาณนี้แหละถ้าเปิดร้านเกมอ่ะมันก็ประมาณนี้แหละไปรอลูกค้าเข้า เฮ้ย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 วิ่ง What the อะไรอ่ะ มึง คาร์บอมเหรอไม่ใช่คาร์บอมอะไรอ่ะมึงพีชีพอะไรวะเนี่ย นี่กูเปิดร้านเน็ตหรือร้านขายอาวุธเถื่อนวะเนี่ยมึงอะไรเนี่ยเฮ้ยวิ่งมา พีชีพงี้เลยเหรอเชี่ย ถามจริงกูไม่คิดว่าอัฟกันมันจะโหดขนาดนี้มึงวิ่งโอ้โหคามิคาเซ่แบบเอ้ยชีวิตนี่กูเปิดร้านเน็ตท่ามกลางสงครามมาเนี่ยถามจริงกูย้ายประเทศได้ไหมโอ้โห สภาพเนี่ยบึ้มแบบบึ้มเลยอ่ะ ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยในชีวิตกูเนี่ยเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยโอ้จะร้องยังแม่งวิ่งเข้ามาแบบบึ้มเลยอ่ะแล้วถ้าเกิดกูเปิดร้านใหญ่ๆแบบนี้แล้วลูกค้ามานั่งเล่นอยู่งี้บึ้มตายคาร้านทำไงวะเนี่ยออกข่าวหน้าหนึ่งอีก ไม่ได้ละ <laughs> ประเทศนี้แม่งอยู่ยากกูถือไม้เบสบอลร้อนแล้วมาเด มาเดใครวิ่งมากูหวดหมดอะ ชิดกูเจอแล้วกูหวดมึงก่อนเลยได้ไหมเฮียโคตรอันตรายอะอันตรายจริงนะเว้ย จัดการมึงก่อนเลยได้ปะผมว่านะมันต้องมีขายปืนแน่เลย <laughs> ไม้เบสบอลน่าจะเอาไม่อยู่อ่ะปืนยิงแม่งเลยดีกว่าไหมอ่ะลูกค้ามาแล้ว พูดก่อน รีบเล่นรีบจ่ายแล้วหนูถ้าบิดมึงก็โดนไม้อ่ะแค่นั้นอ่ะกูบูสต์ลมใส่เลย เฮ้ยโดนัลด์ทรัมป์ โดนัลด์ทรัมป์หน้าอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เอ้ยมึงจับกูเรื่องอะไร จับทำไมคุณตำรวจ เอ้าอะไรวะอยู่ดีก็มาตรวจกูอะไรวะเนี่ยแค่แซวโดนัลด์ทรัมป์นี่วิ่งชาร์จกูเลยเหรอมีบอดี้การ์ดนะเราอ่ะแค่แซวว่าหน้าเขียวโอ้โหชัดเลยรู้เลยนะเนี่ยโดนตัวไหนมาเนี่ยตาแดงแป๊ด หน้าเขียวตาแดงอ่ะเนี่ยชัดเลยสายเขียวเหรอพี่ มาแบ่งมั้งเลยบ้าแค่แซวโดนัลด์ทรัมป์ตำรวจวิ่งชาร์จนี่อย่างโหดอะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วทีกูโดนบิดเงินมึงไม่ช่วยกูมั่งแล้วโดนวิ่งคาร์บอมใส่ไม่ช่วยกูเลยพี่กูจ่ายเงินมึง100มึงช่วยทำอะไรสักอย่างได้ไหม ฮะ กูโดนแต่ละอย่างเนี่ย จะร้องโอ้อะอะไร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 เนียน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 เลยเนียนเลยคิดว่ากูไม่รู้เหรอกูเจอมาเยอะกูเจอมาเยอะขอร้องอย่ามาเหลี่ยม บูทลมใส่ด้วย <laughs> อู้ลูกค้ามาอีกแล้ว เอาเลยพี่วันนี้กี่ชั่วโมงตามสบายนะพี่นะ กูยืนคุมเลยอะมาดิ กูยืนกดดันด้วยถ้าเกิดว่ามึงไม่จ่ายก็โดนหวดเฮ้ยแต่พี่คนนี้เขาดูแบบใส่ทงใส่ทองน่าจะแบบไม่มีบิดหรอกมั้งใช่ไหมเฮ้ยไปบิดอะไรรวยขนาดนี้ใช่ไหมพี่ชาย จ่ายไหมตังอ่ะจ่ายไหมดีมากซื้อกินให้หมดคดกินไม่นานนะอู้77 ดอลแล้วตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่อ่ะ300แล้วผมจะเก็บเงินซื้อเคสคอมราคา เท่าไหร่ดีวะ นึงนะซื้อเอ้ยจริงๆซื้อแบบ299มาก่อนดีปะเออสั่งมาเลย สั่งมาเลย299อ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ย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 ขโมยขโมยมันเอาของกูไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยกูซื้อคอมอยู่ เฮ้ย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 ขโมยขโมยโอ้โห กูเจอแต่สารพัดอย่าง เอาของกูมาเปล่าพี่เปล่าผมไม่ได้ทำพี่ผมไม่ได้ทำพี่ โอ้ยโอ้ยผมไม่ได้ทำพี่จริงๆ ผมเปล่าผม เย้ยแม่งขโมยเก้าอี้งานวัดมึงยังเอาอีกเหรอโอ้สภาพเก้าอี้งานวัดมึงยังเอาอีกเหรอเนี่ยขอโทษครับเดี๋ยวเราทำช่วยผมด้วยโดนลุมกระทืบผมไม่ได้ตั้งใจคุณตำรวจเห็นไหมเนี่ยนี่กูมีตำรวจไว้ทำไมเนี่ยเหมือนประเทศกูเลยใช่กูอยู่ประเทศไทยหรืออัฟกันมาเนี่ยอยู่อัฟกานิสถานเหรอ เดี๋ยว วางเก้าอี้ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจัดให้เฮ้ยอย่าพึ่งรอก่อนใจเย็นใจเย็นเด้โอ้ยกูมีลูกค้าต้องกด แม่งเอ้ย ตำรวจไม่ช่วยกูเลยกูมีตำรวจไว้ทำไมเนี่ยตำรวจโอ้โห ทั้งคาร์บอมทั้งขโมย ทั้งบิด แม่จ๋าไม่อยากทำแล้วร้านเกมอ่ะ หนูจะไม่ทำแล้วอยู่ไม่ไหวแล้วโลกนี้มันโหดร้ายเหลือเกิน แม่งเอ้ยนะไปเอาคอมก่อน แล้วคอมกูมาส่งยังเนี่ยทำไมอุดมันช้ายังวะ กูโดนบิดอีกปะเนี่ยอ๋อยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย แม่งเอ้ยทำกูเสียเวลาอีก นะเอาไป <laughs> มาดิใครจะทำอะไรอีกมึงเข้ามาดิกูหวดให้ด้วย อะไรครับเฮ้ยผมยืนถือไม้เฉยๆอะ <laughs> แค่อยู่ที่วิ่งมาเช็คกู <laughs> ถือไม้ไม่ได้เลยถามจริงไม้เบสบอลผิดกฎหมายตรงไหนเนี่ยออกกำลังกายไม่ได้เหรออะไรวะเนี่ยอีลอนมัสวะเนี่ยหน้าอีลอนมัสชัดๆเลยเนี่ยหน้าคนเมืองนี้คนดังเต็มไปหมดเลยนะ หน้าคุ้นๆนะ พี่สาวทำอะไรอ่ะ เขียนโค้ดเหรอเฮ้ยอุ่นมาส่งแล้วย่าคอมกูมาแล้วเว้ยเครื่อง2เว้ยเก็บเงินซื้อจอต่อไป มาละ หมุนกัน วางไว้ตรงนี้แล้วกันเย้ ขอบคุณครับ สวยแล้วยังซื่อสัตย์สุจริตอีกนะดีดีดีคนแบบนี้ขอเจอคนแบบนี้แบบดีๆได้ไหมไม่งั้นกูต้องจ้างบอดี้การ์ดแล้วนะอยู่ยากเหลือเกินประเทศนี้ผมว่านะไอ้พวกไม้มงไม้ม็อบอะเอาไว้ข้างนอกดีกว่าไหม ทิ้งไว้แม่งตรงนี้เอาไว้ในร้านแล้วมันเกะกะว่ะแต่ว่าไอ้ถังดับเพลิงเนี่ยต้องเอาไว้ตรงนี้จริงๆอันนี้วางก่อน เอาไปเป็นที่วางของ เดี๋ยวเรามีเก็บเงินซื้อ PS5 มาลงร้านเอ้าเป็นไรพี่ชายร้องไห้ทำไม นี่คือหน้าร้องไห้มึงเหรอเนี่ย โอเคเดี๋ยวกดให้ ใจเย็นนะพี่ชายกูถือไม้เบสบอลรอแล้ว ไม้เบสกูอยู่ไหนวะขอแบบไม้พูได้ไหมไม้พูถนัดกว่าเข้ามือกว่า เสร็จแล้วล่ะครับ ไหนมันสิเท่าไหร่คนเนี้ยอู้47 ดอลเลย17 ดอลเลยนะรวยรวยรวย เฮ้ยมีคาวบอยเข้าร้าน สวยเด้ ตอนนี้มีเงินอยู่80เดี๋ยวของชิ้นต่อไปเราจะซื้อก็คือ หน้าจอนะครับเอาแบบเฮ้ยจริงๆเราไปดูร้านมือสองได้นะเดี๋ยวเราปิดร้านแล้วไปดูร้านมือสองดีกว่า ว่าราคามันแพงไหมผมว่าเราต้องเน้นซื้อของมือสองก่อนว่ะแรกๆอ่ะถ้าจะแบบว่าจะเอาประหยัดงบจริงๆอ่ะแต่คอมอ่ะซื้อมือหนึ่งได้เว้ยแต่ว่าพวกจอพวกเมาส์พวกคีย์บอร์ดเงี้ยซื้อมือสองเอาดีกว่า นะ
เฮ้ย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  บิดอ่ะฮะบิดอ่ะฮะ โอ้เป็นคาวบอยยังบิดอีกว่าไงพี่ทรัมป์วันนี้เติมมากี่หลุมฮะเขียวเชียร์เขียวเชียร์นะ <laughs> เอาวันนี้เราปิดร้านก่อนดีกว่าทุกคนพอละปิดร้านละได้151เดี๋ยวค่อยมาเปิดวันพรุ่งนี้นะครับเอาสวิตช์ไฟลงไหมไม่ต้องหรอก เปิดไว้เงี้ยมันไม่มีเรื่องระบบค่าไฟนี่ใช่ไหม ก็ปิดร้านแม่งเลย พอวันนี้เจอมาหนักเลยครับร้านขายของมือสองมันอยู่ไหนวะนี่ไงอ๋ออยู่ข้างๆนี่ อยู่ข้างๆอพาร์ตเมนต์เรา กลับดีกว่า นี่ยัง live stream อยู่อีกแล้วเนี่ย step ใช้ได้เลยนะเจ๊ ร้านขายของมือสองอ๋อไม่ใช่ต้องมานู้นก่อนนี่ปะ นี่ไงอุ้ยนี่มันร้านขายอาวุธนี่หว่า กระเป๋าเอามาทำไมวะนี่คืออะไรอ๋อ ขายของ VR มีหมดเลยเฮ้ยเจ๋ง เฮ้ยคอมนี้ราคา116เองเหรอแล้วเรามีเงินเท่าไหร่อ่ะเรามีเงินเท่าไหร่อ่ะกูดูกระเป๋าตัวเองได้ปะอ๋อนี่ไงอ๋อสามารถเอาของใส่กระเป๋าได้นี่หว่า งั้นแสดงว่าพวกถังดับเพลิงน่าจะเอาใส่ไว้ได้ปะเรามีอยู่151ดอลพี่ชายมีอะไรขายมั้งอ่ะแผ่นซีดีเปล่ามาทำไมวะนี่ไงถ้าถังดับเพลิงหมดก็มาซื้อตรงนี้ไม้เบสก็มาซื้อตรงนี้แสดงว่าไม้เบสมีสิทธิ์พังได้อ๋อ เฮ้ยผมขอซื้อเมาส์หน่อยดิเอาเมาส์นี่แหละซื้อละ52แล้วก็ แผ่นรองเมาส์70น่าจะถูกดีคีย์บอร์ด87เงินไม่พอ แล้วของอยู่ไหนอ่ะของอยู่ในกระเป๋าเราหรือว่าไงอ่ะพี่ชายกูจ่ายตังค์ไปแล้วอ่ะเนาะนี่ไงต้องหยิบมาด้วยนะครับ ต้องหยิบมาด้วยแล้วมันเอาใส่กระเป๋าได้ปะโอเมาส์แล้วกูก็ต้องวิ่งไปวิ่งกลับอ่ะนะถามจริงไม่มีแบบตะกงตะกร้าให้กูหรอ ที่ผมก็ยังไม่ค่อยรู้ระบบอะไรมากนะครับทุกคนอย่าลืมสอนผมเล่นด้วยนะแต่ว่าอันเนี้ยผมซื้อไปละ ผมน่าจะ อ่ะระวังเมาส์ไว้ตรงนี้ก่อนค่อยว่ากันแสดงว่าเราต้องซื้อทีละชิ้นน่ะถ้าแบบว่าซื้อหลายชิ้นเราก็ต้องวิ่งไปวิ่งกลับอย่างนี้ไม่มีบริการ Delivery หรอวะจ่ายเงินก็ได้นะไม่เลข แผ่นรองเมาส์ หรือว่ามันถือของหลายชิ้นได้วะนี่ไงมันถือของหลายชิ้นไม่ได้อะต้องวิ่งไปวิ่งกลับเอา ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาก็ดีกว่าเสียเงินเยอะเนาะเอาไฟกูตัดอีกแล้วเอ้า ไหนบอกว่ากูจ่ายค่าไฟไอ้จ่ายค่าคุ้มครองแล้วไงแล้วที่กูเสียไป100นี่ยังไงอะมึงไม่ช่วยกูหรอไปกลับบ้านดีกว่า พรุ่งนี้ค่อยว่ากันเป็นวันที่หนักหนาสาหัสจริงๆครับวันนี้ไปขึ้นชั้น3สนุกดีนะครับเกมนี้ผมว่ามันก็ระบบมันเยอะขึ้นอ่ะเราต้องคอยดูแลจัดการร้านแบบหลายๆอย่างแต่ไม่คิดว่ากูจะเจอคนวิ่งแบบมา <laughs> บึมร้านกู โหดเกิน ไหนเจอคนบิดตรงบิดตังอีกอ้าวอ๋อ ถ้ากดเปิดแล้วลิฟต์มันหยุด โอเค ไปครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับผม